ก็ยินดีต้อนรับวันนี้เนี่ยเราจะได้มารู้จักกันนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเราเรียกว่า Meet and Greet SBAC Freshy Boy and Girl 2021
ซากินะซาเนียทูปประดิษฐ์นะคะ คติประจำใจความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อริวมควัฒน์วิริยพันธ์ครับ
ผมชื่อนายวีรวัฒน์มังกรนะครับ ชื่อเล่นชื่อแก๊งมาจากสาขาการโรงแรมนะครับ
ชื่อนางสาวอลิสราแสนคำ ชื่อเล่นชื่อเคส สาขาการตลาดค่ะ
นางสาวปณิสราทองเดิม ชื่อเล่นชื่อราเชลค่ะ
ตรีกับร้องเพลง
เลือกร้องเพลงค่ะ เธอเพียงคนเดียวและ
คือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน
เฮ้ยแต่ฉันสวยนะ แกดูฉันดีๆสิ
คือออดิชั่นครั้งนี้คือสัมภาษณ์ครั้งนี้อะค่ะ มันมีครั้งเดียว เราควรตั้งใจทำแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไร
แล้วราเชลคิดว่าเราจะได้สิทธิพิเศษในการเข้ารอบไหม ในเมื่อเราได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอของวิทยาลัย
ไม่มีค่ะ ทุกคนสิทธิเท่ากันหมดค่ะ เพราะว่าหนูเชื่อว่าโรงเรียนให้สิทธิทุกคนเท่ากันหมดค่ะ
กดดันไหมกับการประกวดครั้งนี้คิดว่าตัวเองต้องมงด้วยไหม
ก็กดดันอยู่นิดนึง จะเอามงค่ะ
น้องบอสรู้สึกว่าน้องบอสเนี่ยจะมา เข้าประกวดรอบหลังๆแล้วเพราะอะไรอะครับ
คือแม่ผมก็เล่าเรื่องนึงให้ผมฟังเหมือนกันครับ ผมก็เลยอยากมาประกวดครับ
แม่ดูการประกวดนี้เหรอ
คือแม่เคยประกวดครับ
จริงเหรอแม่ประกวดอะไรอ่ะ
ก็ประกวด FRESHY ที่โรงเรียน SBAC นี่แหละครับ
2545
ทุกคน
สวัสดีค่ะแม่สวยเลย
สวัสดีค่ะนี่คุณแม่น้องบอลนะคะ
เอ้ย
เคยเรียนอยู่SBAC เหมือนกันค่ะ แล้วก็เคยประกวด FRESHY แต่ตอนนั้นอะทำพลาดมากเลย ก็เลยส่งลูกชายมาประกวด ไงฝากดูลูกชายด้วยนะคะ
ถ้าไม่ชนะไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่หาประสบการณ์แล้วก็ความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นค่ะ
ก็ถึงกรรมการหนูก็อยากจะบอกว่าหนูอยากจะโชว์ศักยภาพให้กับกรรมการทุกคนเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วอยากให้น้องโบขอคะแนนจากกรรมการ
ก็คือ ขอ
คะแนนนะคะจากกรรมการก็คือความสามารถของหนูความมั่นใจของหนู อาจจะไม่เต็มร้อยหรือไม่ดีที่สุด แต่ว่าหนูก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดเต็มความสามารถของหนูค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะหนูจะโดนบูลลี่เรื่องความสูงมาโดยตลอดค่ะ แต่หนูก็จะเก็บส่วนนี้ค่ะมาเป็นแรงผลักดันว่า ถึงแม้ส่วนสูงหนูจะเท่านี้แต่ศักยภาพของหนูค่ะ มากกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ เพราะหนูมีความพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงกรรมการที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
ถึงตัวจะเตี้ยแต่ความสามารถความพยายามไม่ได้เตี้ยเหมือนตัวนะครับ
คิดว่าตัวเองสวยไหม
สวยสวยค่ะ คิดว่าตัวเองสวย
ถ้าสมมติว่าติด1 ใน 5เนี่ย พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ไหม
ได้ครับ พร้อมเสมอเลยครับผม
หนูจะทำให้เต็มที่นะคะ กรรมการก็ช่วยตัดสินให้เป็นธรรมด้วยนะคะ
ฝากให้กำลังใจแล้วก็ให้คะแนนเยอะๆด้วยนะครับ จะทำให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณครับ
ถ้าขวัญประกวดแล้ว ขวัญผิดหวังกับการประกวดในครั้งนี้ไม่ได้ที่หนึ่งหรือไม่ได้เข้า5คนสุดท้ายที่เป็น brand ambassador เนี่ย ขวัญอยากจะบอกอะไรกับคนที่5คนนั้นที่ได้ในการประกวดครั้งนี้
ผมก็จะให้กำลังใจเขานะครับ บอกว่า คือปลายทางข้างหน้ามันมาถึงแล้ว ต้องทำให้เต็มที่นะครับ ส่วนผมก็จะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ เพื่อต่อยอดในอนาคตสำหรับของผมได้ครับ
แล้วใครจะเป็น SBAC Freshie Boy and Girl คนต่อไป ใครจะเป็นทีมใหม่ในปีนี้ อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้หรืออยู่ที่พวกคุณครับ